สวัสดีครับผมที่นี่ช่องรถบ้านๆนะครับวันนี้เรามีรถดีๆมานำเสนอนะครับผมคันนี้เป็นนิสสันเทียน่านะครับผม นี่ครับรถบ้านๆเลยฮะวิ่งน้อยด้วยครับ ไมล์แค่ แสนห้านะครับผมนี่ครับ หน้าตาเดิมนะครับไม่มีชนหนักนะครับเครื่องเป็น สองพันสามร้อย ซีซีนะฮะ หัวฉีดนะครับผม ใส่แม็กหล่อๆเลยนะครับ ยางสภาพดีนะฮะ ทั้งหน้าหลังนะครับคันนี้รถขับดีครับนิ่มขับดีมากเลยนะครับผม เกียร์ออโต้นะฮะ ดูโดยรวมนะครับเมื่อกี้ผมเปิดฝาน้ำมันไว้ให้ดูนะครับมันเป็นไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าหมดเลยนะฮะ นี่ครับ ดูตามนี้เลยครับรถสวยมากนะครับคันนี้นะฮะ ขับดีด้วยนะครับไม่มีชนหนักครับ ไม่มีน้ำท่วมนะฮะรถเหนือแท้นะครับผม ภายในนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับผม มีจอ Android ด้วยนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม สวยจริงครับคันนี้นะฮะดูครับ คอนโซลสวยหมดเลยนะโอเค แล้วก็อืมอ่ะตัวนี้เปิดฝาท้ายนะครับเป็นไฟฟ้านี่ฝาถังน้ำมันนะครับ อ่ะผมเปิดใหม่อีกทีนะครับ โอเคนี่ครับ นี่ ข้างหลังนะครับกว้างมากครับผมเข้าไปนอนได้คนสองคนเลยนะฮะ แล้วก็ถังแก๊สนะครับเพิ่งตรวจสภาพมานะครับผมเป็นถังโดนัทนะครับผม เหมาะในภาวะน้ำมันแพงอย่างนี้นะครับประหยัดมากครับ ถังเพิ่งตรวจมาใช้ยาวนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมเปิดถังไฟฟ้านะปิดเหมือนเดิม โอเคตามนี้นะครับ สวยงามครับ โอเคน้องเอ็มปิดประตูปิดฝาหลังให้ปั๊บนะครับ นี่ มาดูด้านในกันดีกว่าคันนี้ นะฮะนี่ครับ ภายในสะอาดครับแอร์แถวหลังนะครับใช้ได้หมดนะครับ ดูเลยครับรถสวยครับคันนี้นะฮะ นี่ เบาะอะไรสภาพดีมากนะครับมาดูห้องเครื่องกัน มาดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า โอเค โอเค นี่ครับ นี่ครับเป็นเครื่อง วี หก นะครับผม สองพันสามร้อย ซีซี นะครับตอนนี้ติด แก๊สหัวฉีดนะครับติดมาอย่างดีครับใช้งานได้ดีทั้งแก๊สและน้ำมันนะครับผม แบตเตอรี่ดีอ่ะเดี๋ยวผมมาบรรยายตรงๆก่อน ขาหน้าเดิมรถไม่มีชนหนักนะครับผมความร้อนปกติฮะว่าน้ำดีคันนี้ผมไป ลองวิ่งมาหลายรอบแล้วนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูกันนะครับคันนี้กุญแจนะครับ เป็น keyless นะครับผม นี่ ตามนี้เลยนะครับก็พกที่ตัวใส่กระเป๋าตังค์ไว้ก็พอนะฮะ ล็อกได้อะไรได้นะครับผมตัวบิดก็ ถ้าอยู่ในตัวเราก็บิดได้เลยนะครับ โอ้ดูครับเครื่องนิ่มจัดเลยฮะ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ ภายในนี้เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมปรับก่อนนะ อ่านะครับคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่ฮะแอร์ตอนนี้ sync กับ จอนะครับผมสามารถปรับจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ ครับเราสามารถปรับแอร์จากตรงนี้ได้นะครับ นี่เอาแรงหรือเอาเป็นออโต้นะครับ ได้หมดเลยครับหน้าจอมันก็จะทำงานตามไปด้วยนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ แยกซ้ายขวาได้อะไรได้นะครับแล้วก็เอ่อก็สามารถต่อเน็ต ฟังยูดู YouTube ได้อะไรได้นะครับดูแผนที่ได้ Netflix ดูได้นะครับผม อ่าผมเปิดไฟนี่หน่อยดีกว่า นี่ครับไฟส่องนะครับดูคอนโซลครับสวยมากนะครับผมอันนี้ขวดน้ำครับไม่เกี่ยวครับไปเติมแก๊สแล้วก็ให้มานะครับน้องเอ็มช่วยบ้านหน่อยครับ นี่ครับดูฮะ สวยงามนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ครับดูครับผม อ่าไม้นี่ครับให้ผมให้ดูใกล้ๆหน่อย ได้ไหมโอเคนี่ครับแสนห้านะครับวิ่งมาแสนห้าแท้ๆนะครับผมวิ่งน้อยนะครับผม คันนี้น้ำมันดีทั้งน้ำมันและแก๊สนะครับผม เพลงฟังดีเสียงดีเลยคันนี้เสียงเพลงดีเลยวันนี้มันกลางวันผมเทสแล้วนะฮะ เจ๊อะไรก็เรียบร้อยครับสภาพดีนะครับ ดีเลยอ่ะคือใครซื้อไปใช้ผมบอกเลยคันนี้คุ้มเลยนะครับ คุ้มมากครับผมนะเรามาดูกันนะครับ มาดูห้องมาดูนี่กันดีกว่าเครื่อง นี่สตาร์ทอยู่นะครับ เงียบกริบเลยนะฮะ นี่ครับเครื่องดีมากครับ การันตีเลยนะครับผมนี่โอเคนะตามนี้เลย เครื่องดีนะครับผม นี่ครับดูดูข้างหน้าครับตะเข็บอะไรดีหมดนะครับรถใหญ่ครับนั่งสบายครับเดินทางไกลอะไรดีเลยนะฮะ แล้วก็ ใช้งานได้สองระบบประหยัดแน่นอนนะครับกับภาวะอย่างนี้นะฮะ ภาษีเต็มอ่ะเดี๋ยวผมแจ้งก่อนภาษีเต็มถึงปีหน้านะครับหกแปดนะครับเห็นไหมฮะ ฟิล์มเพิ่งติดมาใหม่ครับอย่างดีนะครับ ไม่ร้อนนะครับเหมาะกับประเทศไทยเรานะครับ อ่ะอันนี้เตือนนะครับผมถือ keyless อยู่ไกลนะครับผมก็เตือนนะฮะ ที่พันเทปไม่ใช่หรอครับเพราะมันจะมีกุญแจนะครับเป็นกุญแจสี่เหลี่ยมตรงนี้สำรองนะครับแล้วมันชอบหลุดนะฮะก็เลยพันเอาไว้นะครับผม แต่เรื่องชิปเรื่องอะไรยังใช้งานได้ดีเยี่ยมครับ สั่งงานได้ดีฮะ ดิสเบรกดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม แม็กใหม่นะฮะ ยางสภาพดีมากนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับผมนี่ นิสสันเทียน่านะครับออกใหม่เป็นล้านนะครับผมวันนี้ผมขายหลักหมื่นพอครับผม โคตรถูกครับใครซื้อใช้ตอนนี้คุ้มเลยฮะ นะครับ แถมใช้งานได้สองระบบด้วยครับนะฮะ ถ้าใครรวยก็ใช้แต่น้ำมันเติมน้ำมันอย่างเดียวก็ได้ครับผมไม่ต้องใช้แก๊สนะฮะ แต่ถ้าใครจะใช้แก๊สก็ใช้ได้ครับผมก็ประหยัดตังค์ไปเยอะเลยครับวิ่งยาวๆเลย อ่ะผมวนให้ดูนะนี่ครับ ท่อคู่นะครับ รุ่นนี้ชุดแต่งเยอะครับ มี body part ใส่ รอบคันครับ จะดู วี ไอ พี อลังการกว่านี้อีกครับ แต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็ขับสบายหน่อยนะครับผมว่าความสูงก็ปกตินะฮะ ก็ไปได้ทุกที่ทุกทางนะครับ ประมาณนี้หลังคาก็เรียบร้อยดีนะครับ มาดูอะไรอีกดี ก็ไม่มีอะไรเนาะก็มีเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับผม ภายในก็สวยอย่างนี้เลยอ่ะผมให้ดูสวยจริงคันนี้นะฮะ ไม่มีแตกหักครับคอนโซลสวยงามนะครับ จอ Android ติดมาอย่างดีครับ เครื่องเสียงดีครับ อืม แถวหลังก็ดีครับ แอร์แถวหลังก็ออกปกติครับนี่ครับ เย็นฉ่ำครับ นะฮะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ใครอยากได้รถไปใช้งานครับคันนี้แนะนำครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ เอาไปใช้อย่างเดียวเลยครับ ภาษีก็เต็มถึงปีหน้านะฮะ นี่ครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อนะครับผมที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ อยากได้เพิ่มเติม add ไลน์มาวิดีโอคอลมาครับ ยินดีตอบทุกคำถาม เปิดกล้องให้ดูได้ทุกจุดที่ต้องการนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามช่องกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเอ็มครับ
สวัสดีครับ